สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว ปิยบุตรย้ำ ต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ป้องกันกรณีแบบหมอหยอง ประสิทธิ์ เลขาธิการคณะก้าวหน้า ชี้ แค่ตำหนิคนอ้างคนโหนสถาบันกษัตริย์ ไม่พอ ต้องปฏิรูปสถาบันให้สอดคล้องกับประชาธิปไตย เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ ไม่ให้เกิดกรณีแบบหมอหยองและประสิทธิ์ ซ้ำวนไปวนมา ปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า แสดงทัศนะกรณีประสิทธิ์เจียวก๊ก ประธานโครงการคืนคุณแผ่นดิน หลังร่วมกับพวกเปิดบริษัทในลักษณะเครือข่ายใหญ่ หลอกนักลงทุนจนสูญเงินนับพันล้านบาท โดยระบุผ่านเฟซบุ๊กปิยบุตรแสงกนกกุล หัวข้อจากกรณีประสิทธิ์เจียวก๊ก ถึงการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ เนื้อหาทั้งหมดมีรายละเอียดดังนี้จากกรณีประสิทธิ์เจียวก๊กถึงการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ กรณีกองปราบปรามสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จับกุมขบวนการฉ้อโกงที่มีประสิทธิ์เจียวก๊กเป็นหัวหน้าใหญ่ทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ #ประสิทธิ์เจียวก๊กกันมาก อย่างไรก็ตามมีประเด็นหนึ่งที่ไม่ถูกหยิบยกมาพูดถึง ก็คือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สองเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไร เป็นที่ทราบกันดีว่าประสิทธิ์มีบทบาทสำคัญในการอบรมจิตอาสาพระราชทาน และปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ I.O. ดังที่คุณช่อ พรรณิการ์ วานิชได้เปิดโปงเรื่องนี้ไว้ หลายครั้งประสิทธิ์อ้างถึงเรื่องความจงรักภักดีของตนเอง ถึงขนาดเปิดเสื้อโชว์รอยสักบนหน้าอกว่าทรงพระเจริญ กลางรายการโทรทัศน์มาแล้ว ล่าสุดรองหัวหน้าพรรคกล้าออกมาวิจารณ์ว่าคนแบบนี้เลวยิ่งกว่าคนที่กระทำผิด 112 หลายคนวิจารณ์ว่าประสิทธิ์กระทำการไม่บังควร โหนเจ้านำสถาบันกษัตริย์มาอ้างหาประโยชน์ คนที่เคยสนับสนุนประสิทธิ์ต่างกระโดดหนี บางอ้างว่าไม่ได้รู้จัก แค่รับจ้างทำรายการให้ บ้างก็ลบคลิปที่เคยสนับสนุน คนที่สัมปทานประกาศตนว่าจงรักภักดีอย่างสุดซึ้ง เคยชื่นชมประสิทธิ์ พร้อมที่จะกระทืบประสิทธิ์ให้จมดินจนทำให้สังคมหวนกลับไปนึกถึงกรณีที่เกิดขึ้นกับหมอหยองที่ยามขึ้นหม้อทุกคนแห่แซ่ซ้องสรรเสริญอยากใกล้ชิดสนิทสนมยามประสบเหตุเพศภัยแต่ละคนไม่เพียงกระโดดหนีแต่พร้อมจะขยี้กระทืบซ้ำกรณีแบบหมอหยองก็ดีกรณีแบบประสิทธิ์ก็ดีและอีกหลายๆกรณีทำไมจึงเกิดขึ้นได้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกวนไปวนมาหมดคนนี้ก็มีคนนั้นต่อผมอยากเชิญชวนวิญญูชนผู้มีใจเป็นธรรมมีเหตุมีผล คิดอย่างโยนิโสมนสิการให้รอบด้าน คนที่อ้างตนว่าจงรักภักดีที่สุดอย่างไม่อาจหาใครมาเสมอเหมือน คนที่ทำกิจกรรมการกุศล ธุรกิจ หรือแม้กระทั่งใช้อำนาจรัฐทำโครงการที่ใช้งบประมาณแผ่นดิน แล้วต้องอ้างเชื่อมโยงไปถึงสถาบันกษัตริย์ หรือต้องทำไปพร้อมกับประกาศความจงรักภักดีของตนเองให้โลกรู้ ทำไมเขาต้องอ้าง ทำไมเขาต้องโหน ใช่หรือไม่ เพราะพวกเขาทราบดีว่าการอ้างการโหนจะช่วยเป็นเกราะกำบังคุ้มกันให้เขา ใช่หรือไม่ว่าคนที่ต้องการวิจารณ์ คนที่ต้องการตรวจสอบ พอเห็นคนเหล่านี้อ้างหรือโหนขึ้นมา ก็เกิดความกังวลใจ เกรงกลัว ไม่กล้าที่จะวิจารณ์หรือตรวจสอบอย่างเต็มที่ลองคิดจินตนาการดูว่าหากสถานะของสถาบันกษัตริย์ในประเทศไทยไม่มีอำนาจและบทบาททั้งตามกฎหมายและตามประเพณีมากจนเกินขอบเขตของระบอบ Constitutional Parliamentary Monarchy หากไม่มีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่ถูกใช้และตีความจนไม่มีมาตรฐานและคาดหมายไม่ได้ว่าการแสดงออกแบบใดถือว่ามีความผิดเช่นทุกวันนี้หากมีระบบตรวจสอบงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ได้อย่างเต็มที่เหมือนกับงบประมาณของส่วนราชการอื่น หากมีเสรีภาพในการแสดงออกอย่างไม่ต้องกังวลว่าจะโดน #นิติสงคราม กลั่นแกล้ง การอ้างการโหนสถาบันกษัตริย์ของคนเหล่านี้จะทำได้สำเร็จหรือไม่ พวกเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการอ้าง การโหน ต่อไปจะมีใครต้องการอ้าง ต้องการโหน สถาบันกษัตริย์อีก ก็ในเมื่อสถาบันกษัตริย์ไม่ได้มีอำนาจและบทบาทตามกฎหมายและประเพณีที่มากล้นอีกแล้วดังนั้นการตำหนิติเตียนคนอ้างคนโหนสถาบันกษัตริย์แต่เพียงอย่างเดียวจึงยังไม่เพียงพอเราต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้สอดคล้องกับประชาธิปไตยเพื่อรักษาประชาธิปไตยเพื่อรักษาสถาบันกษัตริย์ถ้าทำได้เช่นนี้เราก็จะไม่มีกรณีแบบหมอหยองเราก็จะไม่มีกรณีแบบประสิทธิ์เจียวก๊กเราก็จะไม่มีกรณีคนอ้างคนโหนสถาบันกษัตริย์อีกต่อไป #ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ปฏิรูปสถาบัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ